สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็มาพบกับทุกท่านนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่านะครับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะไม่ตื่นเต้นกับดิวมากเท่าไหร่นะ แต่เป็นเรื่องของการย้ายทีมกับนักเตะบางคนนะครับ ความชัดเจนในการย้ายทีมเนี่ยมีแฟน YouTube ถามผมนะในช่วงของสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนวานนะครับ ก็หลายๆท่านบอกผมว่ามันมีดีลไหนชัดเจนมากที่สุดนะครับ คำถามสำคัญนี้ผมบอกตรงๆเลยนะ กับการแปลข่าวทุกวันเนี่ย ผมยังเชื่อว่านะสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการเสริมทัพ ดีลนั้นก็คือดีลของเจดอนซันโชนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ทุกครั้งเลย เพราะผมเชื่อมั่นว่าซันโชอ่ะ จะเป็นดีลแรกนะครับในการย้ายทีมแบบการทุ่มเงินก้อนใหญ่ระดับ 100 ล้านปอนด์นะครับ วันนี้ไม่มีรายละเอียดของซันโชแบบเป็นทางการหรอก แต่ดีลที่น่าสนใจหลายๆดีลนะครับ อย่างโกมองอ่ะ วันนี้มีถ้าใครไม่ทันนะครับ ไปดูในสรุปข่าววันนี้เลยว่าโอ้จุดเปลี่ยนเยอะมากสำหรับทุกสโมสรนะครับ แล้วก็เรื่องราวมาที่โฟกัสของแมนยูแล้วนะ อีกหนึ่งเรื่องราวคีแรนทิเปียครับ ดิวเนี้ย ทำไมต้องเอาคีแรนทิเปียเนี่ย มาเล่นในตำแหน่งเดียวกับบิซาก้า นี่คืออีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับว่าบิซาก้าเขาเล่นไม่ดีเหรอ มันมีเหตุผล สถานการณ์ตอนนี้นะครับกับการเสริมทัพนักเตะและนักเตะที่ย้ายออกไป ในช่วงของเดือนมกราคม มีในรายละเอียดของข่าวนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวครับสรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันช่วง 3 ทุ่มครึ่งกันนะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของการดึงนักเตะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับ เรื่องราวที่1นะครับเมื่อ10นาทีที่ผ่านมานะครับข่าวล่าสุดเลยนะครับ สโมสร MANCHESTER UNITED นะครับเตรียมพร้อม ที่จะดึงนะครับฟาคุนโด เพเรสพาราลิสตี้นะครับ ชื่อนี้อ่านผิดประจำเลยนะครับฟาคุนโด เปริสตี้นะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรุ่น U23 ปีนะครับ ผมดูการยิงประตูเนี่ย2นัดละสำหรับฟาคุนโดนะครับ วันนี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกำลังพิจารณานะครับในการที่จะดึงฟาคุนโดพาราลิสตี้นะครับ ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ฟาคุนโดวัย 18 ปีนะครับ เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรุ่น U23 ปีนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งยิงประตูในเกมที่เสมอกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้รุ่น U23 ปี 2-2 แล้วก็ยิงประตูในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อสัปดาห์ก่อน อันนี้ผมทำข่าวอยู่ คลิปนี้ก็เอาขึ้นด้วยนะผมแปะทวิตเตอร์ไว้ถ้าท่านพิมพ์ท่านก็จะเห็นนะครับ เดอะมิเรอร์รายงานว่านะครับ ฟาคุนโด เป็นนักเตะที่โซชาโปรดปราน เขามีทางเลือกนะ ในการที่จะดึงฟาคุนโดขึ้นมาในชุดใหญ่นานแล้วแต่สตาฟโค้ชบางคนไม่เห็นด้วย คือควรจะให้ฟาคุนโดเนี่ยปรับตัวในทีม รุ่นเยาวชนก่อนประมาณนี้นะครับ2นัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มเนี่ยดีพอที่จะขึ้นสู่ชุดใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับ ฟาคุนโด อาจจะมีโอกาสในการลงสนามให้กับชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเร็วๆนี้แหละนะครับ ก็เป็นข่าวล่าสุดเลยนะ ฟาคุนโดทำไมถึงเลื่อนสู่ชุดใหญ่มีอีกหนึ่งเหตุผลเพราะวันนี้นะครับเอริกเซนปฏิเสธที่จะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและ ทีมในพรีเมียร์ลีกทั้งหมด เอริกเซนต้องการไปเล่นให้กับสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศส ก็มีแค่ปารีสแซงต์แชร์แมงแค่นั้นแหละที่สนใจตัวของเอริกเซนอยู่นะครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ฟาคุนโดกำลังจะขึ้นสู่ชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของรอยคีนนะครับถ้าใครดูในสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ยผมพูดแบบละเอียดมากเลยนะถือว่าให้เกียรติรอยคีนแล้วกันนะครับ เล่าอีกรอบแต่แบบสั้นๆนะ ในวันนี้ ในปี 2548 นะครับ รอยคีนได้เซ็นสัญญากับสโมสรกลาสโกว์เซลติก การออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับครั้งนั้นเป็นเรื่องของปัญหา ที่มันเพิ่มทวีคูณมากขึ้น คีนเลือกร่วมทีมกลาสโกว์เซลติกนะครับ ปฏิเสธทุกดีลแม้กระทั่ง เรอัลมาดริด ที่เดวิดเบคแฮมได้บอกกับมาดริดว่าคุณต้องเซ็นสัญญากับคีนนะครับ คีนก็ปฏิเสธ เหตุผลเพราะ นี่คือทีมที่เขาตั้งใจมาเล่นให้กับเขากับสโมสรแห่งนี้ตั้งแต่วัยเด็กแล้ววันนี้เขาได้เล่นนะครับ เขาเซ็นสัญญา 18 เดือน ในปี 2548 ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า คีนนะครับ ก็ลงสนามให้กับ กลาสโกเซลติกจริง แต่เล่นได้ 13 นัด เจอปัญหาการบาดเจ็บที่สะโพกครับ คว้าแชมป์กับกลาสโกเซลติกได้ชูถ้วยด้วยนะครับ นี่คือเกียรติประวัติ แต่ท้ายสุดนะครับสิ่งที่มันมีสิ่งแวดล้อมแตกต่างกันไปกับร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไป รอยคีนเจอปัญหาการเจ็บสะโพกครับ ไม่สามารถเล่นต่อไปได้ แล้วก็ประกาศอำลาสโมสรไปในเดือนมิถุนายนปี 2549 นะครับก็คว้าแชมป์ ให้กับกลาสโกเซลติก พรีเมียร์ลีกสกอตติชในปีนั้นนั่นเองนะครับก็เล่าเรื่องราวของรอยคีนให้ฟังตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของคริสเตียนเอริกเซนกันนะครับเป็นประเด็นที่ใหญ่นะผมว่าใหญ่เลยเพราะว่าเขาเรียกว่าไงอะ หักปากกาเซียนอะว่าจะเล่นให้กับ Manchester United อย่างเป็นทางการนะครับก็วันนี้นะครับเอริกเซนเนี่ย ได้แจ้งให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกทุกทีมทราบรวมถึง Manchester United ด้วยนะครับว่า เขาขอปฏิเสธที่จะกลับเล่นในอังกฤษอีกครั้งครับ เขาคงจะไม่กลับมาเล่นให้กับ Manchester United หรือสเปอร์อีกแล้วรวมถึงทีมในพรีเมียร์ลีกอื่นๆด้วย เอริกเซนนี่ผมเคยอธิบายไปแล้วเนาะว่าปัญหาเรื่องของภาษี อินเตอร์มิลานจ่ายรายได้เขาไม่ไหวนะครับเขาขอไปเล่นในลีกเอิงฝรั่งเศส ก็จะมีทีมที่ใหญ่ที่สุดอยู่ทีมเดียวที่จะ เชิญไปเล่นได้เลย ก็คือ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคือเต็งหนึ่งเลยนะครับที่จะเซ็นสัญญากับคริสเตียนเอริกเซน playmaker ของอินเตอร์มิลานนะครับ อาร์เซนอลก็เป็นหนึ่งทีมที่ผิดหวังนะเพราะว่า เอริกเซน เลือกที่จะไม่มานะครับ เอริกเซนนะครับยิงได้แค่4ประตู จากการลงสนาม37นัด ให้กับอินเตอร์มิลาน ย้ายมาในเดือนมกราคมปีที่แล้วนะครับ แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับจะไปเล่นลีกเอิงนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของแบรนดอนวิลเลียมกันนะครับ เรื่องราวของแบรนดอนวิลเลียมในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ คือสโมสรเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ต้องการยืมตัวแบรนดอนวิลเลียมแบบเป็นทางการในเดือนมกราคมนี้นะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับมีการพูดถึงว่า นอกจากแบรนดอนวิลเลียมแล้วนะครับ <coughs> ก็ยังมีนักเตะรายอื่นๆอีกที่คาดว่าจะย้ายทีมนะแต่ผมขออนุญาตพูดในโฟกัสในดีลของแบรนดอนวิลเลียมก่อน เดอะเทเลกราฟได้พูดถึงวิลเลียมว่า ลาฟฮัสเซอร์เทิลนะครับต้องการปั้น แบรนดอนวิลเลียม และต้องการเอาเด็กคนนี้ มาเล่นกดดันให้กับแรนเบอร์ทาน ซึ่งเล่นอยู่แบ็กซ้ายประจำอยู่แล้วนะครับคือการกดดันนักเตะโดยมี2คนเนี่ยคือคุณต้องทำการผลงานในการแข่งกันได้ลงโอกาสในลงสนามเอาง่ายๆเลยนะ มันไม่ง่ายที่คุณจะได้ลงตลอดเวลาเบอร์ทานครองตำแหน่งนี้นะครับ โซชาเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับว่า แบรนดอนวิลเลียมเนี่ยเหมาะกับการย้ายไปเล่นให้กับสโมสร เซาท์แฮมป์ตันมากๆเพราะอะไร เพราะโอกาสในการลงสนามเป็นตำแหน่งตัวจริงไงครับ เซาท์แฮมป์ตันเป็นทีมที่ดีนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยเป็นทีมที่ดีมากลาฟเนี่ยกลืนเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ทีนี้นะครับความหมายสำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือแบรนดอนวิลเลียมเนี่ย ได้ต่อสัญญาระยะยาวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วนะครับ เขามีสัญญาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงปี 2024 นะครับลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทั้งหมด 41 นัดยิงได้แค่ 1 ประตู เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วทุกรายการรวมกันนะครับก็เนี่ยครับจะไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันประมาณนี้นะครับเดือนมกราคมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลิโอเฟอร์ดินานด์กันนะครับไม่พูดเรื่องเฟอร์ดินานด์นี่ไม่ได้เลยนะ ว่าแล้ว ทำไมรอยคีน นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอดีตอะเห็นภาพที่แฮร์รี่แม็กไกวร์กอดกับจอห์นสโตนอะ ศึก แมนเชสเตอร์ ดาร์บี้แมตช์ ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้ออกมาขยายความจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือในสมัยก่อนนะครับเฟอร์ดินานด์ได้บอกนะครับว่ารุดฟานนิสเตอรอยเนี่ย หลังจากจบเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้3-1 ในวันนั้นเองเนี่ยรุดฟานนิสเตอรอยเนี่ย ผมเดาว่าแลกเสื้อมา ซิตี้วันนั้นเนี่ย ไม่แน่ใจนะแต่ในสื่อบอกว่าเป็นสีดำอะเสื้อสีดำอะ ใส่แมนซิตี้หลาเลยเข้ามาในห้องแต่งตัวครับ เฟอร์ดินานด์เนี่ยอยู่กับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับคำถามสำคัญ งานเข้าเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นกับรุดโดนครับ เฟอร์กูสันโกรธมากนะครับที่คุณไปใส่เสื้อของคู่ต่อสู้มาทั้งที่คุณแพ้เขาอะ โอ้โห ลิโอเฟอร์ดินานด์บอกเวลานั้นนี่ไม่ต้องอะไรต่อเลยนะครับเฟอร์ดินานด์ไม่ได้พูดอะไรมากนะแต่เฟอร์กูสันโกรธมากนะครับโกรธจัดเลยแล้วก็จุดจุดจุดตามนี้นะครับนี่แหละความเข้มข้นในยุคนู้นน่ะกับยุคนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นี่นะครับรอยคีนทำไมถึงว่าเรื่องนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ Breaking News นะครับเป็นประเด็นใหญ่ในสื่อในสเปน Manchester United กับดีลของคีแรน ทริปเปียร์นะครับวันนี้เกิดอะไรขึ้น บิซาก้าเล่นไม่ดีเหรอนะครับวันนี้ผมตามรายละเอียดมาให้นะจริงๆข่าวพอจะได้ยินมาตั้งแต่เมื่อวานละ เรื่องราวของคีแรน ทริปเปียร์เป็นอย่างนี้ครับ 1. คีแรน ทริปเปียร์ต้องการกลับอังกฤษอยู่แล้วทุกคนทราบ 2. บิซาก้าเนี่ยในระยะหลังนะครับในสื่อต่างประเทศพูดถึงการป้องกันที่ คือป้องกันดีอะในระดับที่ดีนะแต่การเติมเกมลุกหายไป นี่คือความหมายของบิซาก้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโจทย์ปัจจุบันเนี้ย แต่ความสำคัญในการดึงคีแรน ทริปเปียร์กลับมาตรงนี้ครับผมว่าเป็นเหตุเป็นผลนะทริปเปียร์เป็นนักเตะที่มีคุณภาพในเรื่องของการส่งบอล การเล่นเกมลุก การอัปเกรดทีม บิซาก้าเรียนรู้จากคีแรน ทริปเปียร์ได้ บทพิสูจน์ ได้พิสูจน์แล้ว ทริปเปียร์นะครับกับทีมชาติอังกฤษ ทริปเปียร์กับแอตเลติโกมาดริด ทริปเปียร์กับสเปอร์3เรื่องนี้นะครับคือบิซาก้าสามารถเรียนรู้จากทริปเปียร์ได้ และเป็นที่มาที่ไปของดิวตัวนี้เลยนะ ว่า Manchester United นะครับสามารถที่จะดึงคีแรน ทริปเปียร์มาเล่นได้เลยนะผมบอกได้เลยว่าบิซาก้าสามารถเรียนรู้จากทริปเปียร์ได้ บิซาก้าอายุน้อยนะครับทริปเปียร์อายุมากกว่าฉะนั้นดิวนี้นะครับในสื่อต่างประเทศผมสรุปตอนท้ายเลยนะว่า บิซาก้ายังเด็กมากแต่เขาเรียนรู้จากทริปเปียร์เขาได้ และเชื่อกันว่า ดิวนี้ มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ฟันธงหรอกว่า ยื่นเท่าไหร่เซ็นเท่าไหร่แต่ทริปเปียร์มีโอกาส มาอยู่กับ Manchester United แน่เหตุผลตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ เขาใช้คำว่าเป้าหมายใหม่อ่ะผมก็งงกันนะคำว่าเป้าหมายใหม่คืออะไรนะครับก็มีการพูดถึงเรื่องของ การเสริมทัพในตำแหน่งต่างๆนะครับคือวันนี้ สิ่งที่โซชาจะต้องรับในอีก2สัปดาห์ข้างหน้าวันนี้วันที่15ธันวาคมนะครับ เหลืออีก2อาทิตย์จะขึ้นปีใหม่เอาง่ายๆเลย บวกลบคูณหารละอีก2อาทิตย์ การเปลี่ยนแปลงทีมทำได้เดือนมกราคมนี้ ที่แน่ๆนะครับ1ก็คือตัวของ ใครนะที่ยืมตัวมาจากลีกจีนน่ะ อิกาโลโอ้ยนึกออกพอดีเกือบพลาดนะ อิกาโลต้องกลับไปที่จีนครับ ช่วงของเดือนมกราคมนี้นะครับ ดาราเดลี่สื่อในต่างประเทศก็บอกเหมือนกันว่า เจสซี่ลินการ์ดนะครับเจสซี่ลินการ์ดเป็นอีกหนึ่งคนที่จะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรเรียวโซซิเดตเดี๋ยว เรียวโซซิเดต เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอาละนี่ครับนี่คือหนึ่งเรื่องราวว่าเจสซี่ลินการ์ดเลือกเรียวโซซิเดตจำได้ใช่ไหมครับถ้าใครฟังผมตอนนั้นนะ จับสลากเจอกันพอดีเลย แมนยูจะให้ย้ายไหมเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยนะเดี๋ยวข่าวสุดท้ายน่าจะเป็นการพูดถึงเรียวโซซิเดตด้วย มีประเด็นพูดอยู่ว่าคุณจะต้องระวังใครบ้างอยู่3คนนะครับก็ อิกาโลกับจีนลินการ์ดย้ายทีมมีข่าวว่าจะไปอยู่กับเรียวโซซิเดต ให้ไปหรือเปล่า นี่นะครับ สถานการณ์ทีม การเปลี่ยนแปลงทีมมันอาจจะทำให้ทีมแย่ลงแล้วก็อนาคตของดีนเฮนเดอร์สันนะครับ ข่าวออกมาว่า ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ดีนจะไม่พัฒนาขึ้นเลยเนี่ย ดีนจะไม่พัฒนาขึ้นเลยฉะนั้นจะปล่อยแต่คงไม่ขายนะครับ แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงใกล้เข้ามาสำหรับโซชานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาร์เซนอลเดี๋ยว ยังไม่เกี่ยวกับอาร์เซนอลยังไงเนี่ย เรื่องราวของอาร์เซนอลกับดีแคไรส์นะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับดีแคไรส์ด้วยเช่นกันนะครับ ไม่พูดถึงเชลซีนะเพราะเชลซี เขาพูดมานานแล้วนะครับ เรื่องราวของดีแคไรส์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลในวันนี้นะครับมีการพูดถึงอาร์เซนอลค่อนข้างมากเลยเพราะว่าอาร์เซนอลต้องการขายกานิชาก้าซึ่งเป็นกองกลางที่ยิงประตูไม่ได้เลย ผมบอกแล้วในกานิชาก้านี่โคตรไม่มีประโยชน์เลย คือแท็กได้ ชนได้ ยิงประตูไม่ได้แอสซิสต์ไม่ได้อะมันไม่รู้ไปทำอะไรกองกลางนี่นะครับ วันนี้นะครับดีแคไรส์น่าจะเป็นเป้าหมายในการที่จะดึงมาเล่นเป็น playmaker ให้กับ ตัวของ ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลนะครับมิเคลเตต้า แต่จะทันหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ไม่แน่นัดนี้แพ้จะ bye bye ก็ได้นะครับ พูดถึง Manchester United กับดีแคไรส์แล้วเนี่ยเคยเป็นข่าวนะครับก็ มิดฟิลด์ holding ball เนี่ยนี่นะครับคนนี้ดีที่สุดเลยผมก็เชื่อว่านะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็หนาแน่นไปด้วยกองกลางอยู่แล้วอะ แต่ดิวดีแคไรส์เนี่ยเคยสนใจมาอย่างยาวนานนะครับฉะนั้น ผมพูดกลางๆไว้ก่อนเพราะว่ามันมีข้อมูลเรื่องของค่าตัวอยู่ว่า ดีแคไรส์ในการย้ายทีมครั้งนี้นะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 45.5 ล้านปอนด์ แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนูโน่เมนเดสนะครับวันนี้นะเราต้องมีตัวแทน วันนี้นะครับที่มาที่ไปของนูโน่เมนเดสนะครับ นักเตะ ยังไงนะ Sporting Lisbon เนี่ยทีมเก่าของบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ย Daily Star บอกนะครับว่านูโน่เมนเดสเนี่ยอาจถูกชักจูง โดยบรูโน่เฟอร์นันเดส ให้มาร่วมทีม Manchester United ครับ โซชาเนี่ยยังไม่ได้บอกเลยว่าจะเซ็นใคร แต่ในสื่อต่างประเทศเขียนไว้ว่า นูโน่เมนเดสนักเตะของสโมสร Sporting Lisbon นะครับได้รับความสนใจจาก Manchester United แล้วก็ทีมอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับ แค่ยกหัว กริ้งหนึ่ง หลายๆกริ้งก็ได้ มีโอกาสนะครับมีโอกาสแล้วก็อเล็กเทเลส ก็ไม่น่าจะข่าวเลยนะเพราะเบรนดอนวิลเลียมจะถูกปล่อยให้ยืมตัวไงเทเลสกับลุคชอต้องแข่งกันเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นนูโน่เมนเดสครับเป็นดีลที่น่าสนสำหรับ Manchester United นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริงฮาลันกันนะครับก็ถ้าดูในสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ยผมทำการรับรางวัลบัลลงดอร์ แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยต้องการเอาฮาลันเนี่ยมาแทนที่กุล ในปี 2022 เขาจะยื่นแบบข้อเสนอฉีกสัญญานะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวเอริงฮาลันกับ Manchester United ก็คือ ฮาลันได้บอกกับสื่อแบบชัดเจนนะครับว่าหลังจากที่เขารับรางวัล Golden Boy ปี 2020 ที่เขาชนะเลิศนะครับ เจ้าหนูวัย 20 ปีคนนี้นะครับก็ได้บอกนะครับว่า ผมมีความสุขที่สุดกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่ในตอนนี้นะครับ พอพูดประโยคนี้มาจบทันทีเลยว่า ฮาลัน ยังไม่สนใจ ไปย้ายไปที่ไหน ในช่วงเวลานี้ก่อนหมดสัญญาปี 2022 นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แดนนี่ฟันเดเบก ประเด็นนี้ คนพูดคือจอห์นนี่ไฮติงก้านะครับอดีตกองหลังอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม เขายิงคำถามสำคัญเลยว่าแดนนี่ฟันเดเบกตัดสินใจถูกหรือผิด ในการไปเล่นให้กับ Manchester United ในฤดูกาลนี้เลย ทำไมไม่ไปฤดูกาลหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ ฟันเดเบกเนี่ย ก็จะเหมือนกับผู้เล่นหลายๆคนนะครับที่ต้องไปปรับตัวเดลิก เฟงกี้เดจอง ฮาคิมซีเยก พวกนี้ ย้ายทีมหมด แต่ จอห์นนี่ไฮติงก้ามองว่า แดนนี่ฟันเดเบกไม่สามารถเล่นร่วมกับพอล พ็อกบาหรือบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้ คือเขาก็อินดี้ของเขาอะ แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นการคาดการณ์ของสื่อนะ นักฟุตบอลมืออาชีพคุณต้องพร้อมลงสนาม มีหลักการอยู่แค่นี้แหละ ข้อสงสัย กับคุณภาพของกองกลางในตอนนี้ก็ยังคงเป็นข้อสงสัยนั่นแหละเพราะว่า ผมยังไม่เห็นเขาตั้งใจที่จะเอาฟานเดเบกมาเป็น playmaker เลยนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีก สัปดาห์นี้นะเล่นซะ ผมหงายเก๋งเลย เชียร์เลอร์จัดอะ ตรงๆ Team of the Week ของสัปดาห์ที่ 11พรีเมียร์ลีก ตามภาพครับผู้รักษาประตูเป็นมาร์ติเนส 3กองกลางเป็น คีน วัสกาดแล้วก็ไฮเดน ไอแซคไฮเดนกลับมาเล่นอีกแล้วนะหลังจากหายเจ็บ วิงแบ็กเป็นจัสตินกับโรเบิร์ตโรบินสัน นะไม่ใช่โรเบิร์ตสัน กองกลางนะครับ3กองกลางก็มีดิแคไรส์เมดิสันแล้วก็ซิกุสัน2กองหน้าเป็นวาร์ดี้กับอดัม นะครับเชียร์ดัม ไม่มี Manchester United ทีม Big Six สักคนเลยนะครับก็เชียร์เลอร์จัดตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการย้ายทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับเมื่อกี้ผมพูดคร่าวๆไปนะ พูดถึงดีนเฮนเดอร์สันก่อนเมื่อกี้เป็นประเด็นอยู่นะ ตามรายงานจากโคปี้นะครับซึ่งเป็นข่าวจากสเปน ว่า ดีนเฮนเดอร์สัน จะต้องปล่อยให้ยืมตัวนะครับ ถ้าจะให้เขาพัฒนาต่อไปอ่ะ เรื่องราวสำคัญ ก็คืออีกหลายเรื่องนะครับเป็นนักเตะเรื่องของเงิน เรื่องของหลายๆอย่างนะครับนี่คือสิ่งที่โซชาเนี่ยจะต้องแก้ไขนะ ดีนเนี่ยต้องเป็นอันดับแรก ในการลงสนาม เนี่ยครับทีนี้ดีนลงมั่งไม่ลงมั่งไงฟอร์มมันเลยไม่สม่ำเสมอนะครับฉะนั้น มันมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงนะ แต่ที่แน่นะครับในสื่อนี้บอกไว้ว่าดีนเนี่ย ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของดาวิด เดเคอา อ่ะ MANCHESTER UNITED ดีพอคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือไม่ ผมถามแค่นี้แหละ MANCHESTER UNITED ดีพอที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือไม่ ผมตอบให้ก็ได้นะครับจากสื่อนะ เดเคอาเชื่อว่า MANCHESTER UNITED สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้ครับ นี่คือมุมมองที่เป็นบวกมากๆเลยสำหรับดาบิด เดเคอา นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับเพราะหลังจากนี้เองเนี่ย การแข่งขัน มันยุคนี้เนาะก็ต้องระวังโลกด้วยฉะนั้นคำถามสำคัญนะ ที่เขาบอกว่า เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีพอคว้าแชมป์ไหมคำตอบของ DKR ก็คือ ดีพอคว้าแชมป์ได้เหมือนกันนะครับ เรามาต่อกันที่ จะฟังไหมครับเรื่องราวของมิโน ไลโอล่าในวันนี้ เขาออกมาแก้สถานการณ์แก้ทางมวยได้ถูกต้องเลยนะ ตามรายงานจาก Sky Sport ในวันนี้นะครับว่าเรื่องราวของพอพ็อกบากับมิโน ไลโอล่านั้นเนี่ยไลโอล่านะครับได้พูดถึงพอพ็อกบานะครับว่า ตัวของพอพ็อกบาเนี่ยต้องการอยู่จนถึงซัมเมอร์นี้ถึงจะต้องย้ายทีมเอานะครับ ย้ายตอนมกราคมไม่เอา สั้นๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของพ็อกบาเนี่ย ก็ยังคงมีความสุขกับมิโน ไลโอล่าอยู่นะเอเย่นของเขาอะตามกระแสข่าวเหมือนพ็อกบาไม่พอใจแต่เขาก็คุยกันได้นะครับฉะนั้นก็รอดูกันนะครับว่าพ็อกบาจะได้ย้ายจริงหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวสุดท้ายนะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าการจับสลากยูโรปาลีกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องไปเจอกับสโมสรเรอัลโซซิดัดจ่าฝูงจ่าฝูงเปล่า ผมลืมดูจริงนะ น่าจะเป็นจ่าฝูงลาลิก้าลีกอยู่นะครับ ทีมเรอัลโซซิดัดเนี่ย มีนักเตะเก่งๆมากมายในอดีตนะครับแต่วันนี้เนี่ยเขามีดาบิดซิบา ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเล่นอยู่เนี่ย ซิบารู้ว่าแมนยูเล่นยังไงนะครับ แน่นอนซิบาเป็นนักเตะ key man คนสำคัญเลย ส่วนคนที่2มิเคลโอลาซาบา มิเคลโอลาซาบานะครับก็ เป็นตัวหลักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยสนใจด้วยนะ แต่ก็ยังไม่เซ็นนะครับโอลาซาบานะผมเรียกแค่นี้นะ แล้วก็ <coughs> คนสุดท้าย <coughs> อัดดานยานุไซนะครับก็อยู่กับเรอัลโซซิดัดเหมือนกันความสามารถในการเล่นปีกสองข้าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเจอเด็กเก่านะครับนี่คือ3คนที่ เป็นนักเตะที่น่ากลัวของเรอัลโซซิดัดที่ Manchester United จะต้องเจอกันในศึกยูโรปาลีกนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ทั้งหมดในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ สรุปประเด็นสำคัญ ฟาคุนโด กำลังจะเลื่อนสู่ชุดใหญ่นะครับ คีแรนทีเปียเซ็นมาเพื่ออะไรกับบิซาก้าผมบอกไปหมดแล้วนะ เรื่องของ บูโน่ เฟอร์นันเดสกับการดึงนูโน่ เมนเดสขึ้นมาเนี่ย มีความเป็นไปได้นะครับด้วยความสัมพันธ์ที่ดีในสปอร์ติ้งลิสบอนนะ แล้วก็เรื่องราวของเดคานะครับ ที่ยังคงมั่นใจว่า Manchester United เนี่ยถ้ากลับมาฟอร์มดีอีกครั้ง ดีพอที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะครับ แล้วก็เกมที่จะไปเยือนเรอัลโซซิดัด นักเตะที่ต้องเจอนะครับดาบิดซิลบาโอราซาบาล แอดันยานุไซนะครับก็นี่นะครับต้องเจอในยูโรปาลีกแน่นอนนะครับ นี่คือสรุปข่าวสโมสร Manchester United ทั้งหมด ในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ